สวัสดีครับวันนี้นะครับเราเอารถพ่วงมาเล่นในน้ำกันนะครับ ดูเลย หนึ่ง สองสาม ไป โอ้โห วันนี้เรามีรถลอยน้ำด้วยนะครับโอ้โหนี่ครับ ต่อตัวกันยังยังกับรถไฟเลยครับ ดูสิ ดูส
มัดต่อกันยาวๆเลยิ
เออต่อกันยาวๆน่าจะโอโอเคนะ นะ ไป
มาต่อมาต่อ
เอาไปต่อไปต่อใช่ไหมนี่เราจะมาต่อกันนะครับ ไอ้ตัวนี้ลอยได้ใช่ป่ะ
ลอยได้
ลอยได้ครับ
ต่อกันเลย
โอ้ยเราไปช่วยเหลือรถคันนี้ก่อน ตอนนี้จมน้ำแล้วนะครับ นี่เราต้องไปขนวัวขนควายมาด้วย ต้องลองดู คันนี้จม เฮ้ยคันนี้ก็ลอยได้ไหม เนี่ย เฮ้ยคันนี้พอได้อยู่นะ เนี่ย นะ
ไปเลยมัดกันเลย
เฮ้ยคันนี้ก็ลอยได้อยู่
หมดแล้วหมด
อ่ะ
อ้าวต่อกันแล้วสามคันแล้ว
อ้าว ไปแล้วนะครับไปลอยน้ำแล้ว ยังกับรถไฟเลยนะครับโอ้โหยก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 หงายท้อง อ้าวขาดครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ซิ่งเกินไปพ่วงหลุด
พ่วงหลุดนะครับ อ่าโอเคลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย